โอ้ยง่ายจะตายหนู เช่นอะไร John and Sarah จุ๋ม and จิ๋ม
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาเริ่มต้นดูกฎของเรากันดีกว่าว่ากฎของ Subject Verb Agreement เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อ 1 กฎบอกว่าอะไรคะ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ กิริยาเป็นเอกพจน์ ประธานเป็นพหูพจน์ กิริยาเป็นพหูพจน์ ตรงกับกฎที่พี่ให้เมื่อกี้เลยจริงไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันคือกฎที่ใช้ใน present simple ค่ะ อันนี้คือกฎที่ใช้ใน tense present simple เด็กๆจำได้ไหมคะว่า present simple โครงสร้างเป็นยังไงนะลูก subject บวก verb ช่องที่ 1 พอเป็น subject บวก verb 1 ปุ๊บ ประเด็นที่พี่กำลังจะพูดก็คือประเด็นของ verb ช่องที่ 1 ถ้าเรียนมายังต้องจำได้ค่ะว่า e verb ช่องที่ 1 เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่กรณีคะ2กรณี กรณีที่ 1 ก็คือ ถ้าประธานของหนูเนี่ยใน present sim เนี่ยเป็นเอกพจน์ กริยาของหนูจะต้องเติม s ไม่ก็ es ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ กริยาของหนูเติมอะไรไหมลูก ไม่เติมอะไร จริงว่าอันนี้นะคะไม่ยากเลย เอาล่ะกฎข้อ 1 ค่ะ เบสิกสุดลูก ประธานเอกพจน์ กิริยา เอกพจน์ กิริยาต้องเติม s หรือ es อ่ะ กรณีถัดมา ประธานพหูพจน์ กิริยาพหูพจน์ กิริยาไม่ต้องเติม s หรือ es เข้าใจยัง นี่คือกฎค่ะ เขียนไว้เลยค่ะ ยากไหมเนี่ย ไม่ยาก อันเนี้ยไม่ยาก เดี๋ยวหลังจากเนี้ยยาก โอเคไหมคะอ่ะดูตัวอย่างประโยคพร้อมกันแล้วกันเนาะ ตัวอย่างประโยคบอกว่า Jane นะคะ Jane lives in China เห็นไหมฮะ บอกว่าอีนางเจนเนี่ยทำไมฮะ อาศัยอยู่ที่ประเทศอะไรคะ จีนนั่นเองนะฮะ อยู่ที่นู่นเรียกชื่อตัวเองว่าอะไรฮะ เรียกชื่อว่าอะไรฮะ นะฮะ จีนเตียนะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจีนเตียนะฮะ คืออะไรฮะ ไม่ผวนนะฮะ โอเคไหมฮะ อ่ะต่อนะลูก These children live in France บอกว่าอะไรคะ These children live in France คืออะไรคะ เด็กๆ พวกนี้อาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส These เห็นไหมคะ เจนเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ เอกพจน์ These เป็นประธานเอกพจน์พหูพจน์these children เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์พหูพจน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยกริยาไม่เติม s ไง She speaks English very well บอกว่าหล่อนพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากเลย เห็นปะ She คือกี่คน คนเดียว เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย verb ก็เลยต้องเติมอะไรคะ เติม s นั่นเอง เพราะนี่คือกฎของ subject and verb agreement ข้อที่ 1 ค่ะ ต่อไปเขาบอกว่ากรณีที่มีประธาน 2 ตัวเชื่อมด้วย and โดยปกติถือว่าเป็นพหูพจน์กริยาจึงอยู่ในรูปพหูพจน์ โอ้ยง่ายจะตายหนู เช่นอะไร John and Sarah จุ๋ม and จิ๋มนึกออกไหมแฮกริดนะฮะ and อะไรคะ and Harry กี่คนนะเนี่ยสองเพราะฉะนั้นเนี่ยประธานสองตัวเชื่อมด้วย and แปลว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ลูกก็ต้องพหูพจน์ก็มันสองคนแล้วอะก็ต้องใช้ verb เอกพจน์หรือพหูพจน์พหูพจน์จบ จบข้อ 2 ยากไหม ยาก เห็นไหมอ่ะ อันนี้ก็คือประธาน 2 ตัวเชื่อมด้วย and นะคะ เราจะใช้ verb กริยาที่เป็นพหูพจน์นั่นเองนะคะ เช่น Sean and David are moving back to Australia เด็กๆคะ คนแรกไม่ได้ชื่ออีจีนนะคะ มันออกเสียงว่า Sean ค่ะนะคะ Sean and David are moving back to Australia ค่ะ กี่คนคะตรงนี้สองคน ประธานตัวที่หนึ่งคือใคร Sean แล้วก็ and David คือประธานตัวที่สอง S1 and S2 ประธานกี่คนสองคนพหูพจน์ใช้ verb พหูคือคำว่าอะไรคะ are นั่นเอง เคลียร์ไหมง่าย Tom and I work until 7 p.m. each day. Tom กับฉันทำงานจนกระทั่งถึงทุ่มหนึ่งแต่ในแต่ละวัน each day นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประธานตัวที่หนึ่งคือ Tom เชื่อมด้วย and ประธานตัวที่สองคือ I เห็นภาพไหมฮะ เสร็จปุ๊บ verb ที่เราใช้ก็เลยใช้ verb พหูคือคำว่า work ต่อไปค่ะ sugar and fish sauce นะคะเด็กๆคะแก้ F นิดนึงค่ะ อันนี้เป็น F ตัวเล็ก บอกว่านะฮะน้ำตาลแล้วก็น้ำปลา are needed for the Thai people บอกว่าอะไรคะ น้ำตาลและน้ำปลาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อคนอะไรมากเลย คนไทยขาดได้ไหมหรือลองนึกภาพดิคนไทยขาดน้ำปลาได้ปะไม่ได้นะจริงๆนะ ตอนที่พี่ไปออสนะ ตอนนั้นเนี่ยไปประมาณ 5 วัน วันที่ 2 ก็อยากกินพริกน้ำปลาแล้วอะคือกับข้าวเขาแบบมีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้อะนึกออกไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีพริกน้ำปลาเลยอะเราอยากกินอะนึกออกไหมฮะ Sugar subject 1 ค่ะ fish sauce ก็คือ subject 2 ค่ะ น้ำปลา เห็นไหมคะ verb ที่เป็น verb พหูคือคำว่าอะไรคะ are นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้ได้กฎ 2 ข้อแล้วค่ะ ประธานเอกพจน์กริยาเอกพจน์ ประธานพหูพจน์กริยาพหูพจน์ ถ้ามี subject 1 and subject 2 ใช้ verb พหู เพราะว่าประธานกี่คน 2 คน